ลาบที่ไหน
มีไหน แล้วร้านมันมีตังใด ก่อนเนี่ย
ตังใดบ่
ฮิมราง ฮิมรางอะ
อ๋อ
ลาบฮิมราง
ฮาบ ฮาบ อะหยังจื้อหยังอ๋อ
ลาบ
เออ แม่นแล้วก่ะ ร้านเนี่ยบ่ใจ้ก่ะ
ก็พอเตียว
ลาบริมราง มา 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 มาเพ่ อยากกิ๋นข้าวก็อยาก ตางเข้าหาก็บ่ฮู้ เข้าตางใด หื้อเข้าเนี่ยละบ่ะ
ตางเข้าเปิ้นมีนี่ โอ้
ไหน
มาผ่อนี่ ตางเข้าเปิ้นมีนี่ เนี่ย
โอ้
ตางไม่มุ่นนี่ฮะ
โอ้ ตางเข้ามีเพเว้ย ป่ะ เนี่ยเมนูแม่งเหรอ
แม่น
อ่านนะ แต่บ่ได้เอาแว่นตามาเว้ย
นักเบ้ย นักหลายอย่าง
มันมีกี่อย่างหมดกั๋น ประมาณกี่อย่าง ลองนับอ่ะ
โอ้
เออ ลองนับผ่อ เอามาหมดแล้วบ่บ่า ลองจิมผ่อบ่า
ก็ทิ้งไปกิ๋นหมดละ
สั่งมากู้อย่างบ่
สั่งมาหมดนะก่ะ
ลาบควาย ลาบคั่ว ลาบหมู ลาบหมูคั่ว ซ่า ซ่าคั่ว ลาบอีสาน จิ๊นส้มหมกไข่ ข้าวสวย ข้าวเหนียว แกงอ่อมเนื้อหมู ต้มแซ่บเนื้อหมู ต้มขม ต้มยำป๋าช่อน ยำกบ ยำไก่เมือง ยำฮก ซุปปลาดุก กบทอดกระเทียม หมูทอดกระเทียม ไส้ทอดกระเทียม ซี่โครงหมูทอดกระเทียม หมูแดดเดียว กุ้งฝอยชุบแป้งทอด ปีกไก่ทอด เอ็นไก่ทอด เฟรนช์ฟราย เม็ดมะม่วงทอด ถั่วทอด ยำหอยนางรม หอยนางรมทรงเครื่อง ยำไข่เยี่ยวม้า ไข่เยี่ยวม้าทรงเครื่อง กุ้งแช่น้ำปลา ยำกุ้งสด หมูมะนาว ยำหมูยอ ยำวุ้นเส้น ส้มตำ ส้มตำปูปลาร้า ตำหมูยอ ตำกุ้งสด ห้ากุ้ง
ป่ะ ปิ๊กป่ะ หายากละ หารอชิงอันนะ แต่อะ ปิ๊กป่ะ ปิ๊ก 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 หารอชิงอันเนี่ย มันหายากละป่ะ
ก็มันหลายอย่างอะ
มันหลายอย่างแล้ว บ่าเดี่ยวจะเอาอย่างพ่องจะได้บอกเปิ้น
แล้วแต่คิงอะ
บอกมาเพ่ มาเพ่ มานั่ง ไปงอมหาก้าขวดป่ะ หาขวดเขียวมาได้เนอะ โอเค เดี๋ยวฮ้องพนักงานกำเดียว รอกำ
น้องครับ
ฮ้องอะ ฮ้องดังๆ อะ ฮ้องอี้ไปได้ยิน ฮ้องอี้ไปได้ยิน
น้องครับ
โอ้โห ข้าแก่บ้องมาเนอะ
โอ้ คิงว่าดังๆ อย่า
เอา ถูกต้องครับผม เอาอย่างดี เอาพอ แต่กี้อ่านไปละ
ผัดเผ็ดกบ
ผัดเผ็ดกบนะเจ้า
ผัดเผ็ดกบนึ่งเนาะ เดี๋ยวเอาอย่างแหมผ่อดีๆ
ปีกไก่ทอด
ปีกไก่ทอดจะกิ๋นได้กะบ่า ปีกไก่ทอดนี่ ได้เนาะ เอาอย่างแหม
ซ่าจิ๊นควาย
เอาซ่าจิ๊นควายตวยเน่อ
ซ่าดิบนะเจ้า
เอาซ่า เอาตึงดิบตึงสุกบ่ ก็ว่าใหญ่
ต๋ามใจ๋
เอาเผ็ดที่สุดในโลกบ่ เอาแบบควันออกก้นจุดๆ เลยบ่
เผ็ดๆ ขมๆ
คิงฮากเลือดคนเดียวเองเด้อ
อ๋อครับ
ซอยจุ
โอ้ อันนี้กิ๋นไปจะเป๋นคนขี้จุขี้ลมเห็นแล้วครับ ฟังจื้ออะ
ซี่โครงทอด
ซี่โครงทอด กิ๋นก่อนแดง
กิ๋นไงก็
อ๋อ ซี่โครงทอด เอา
แกงอ่อม
แกงอ่อมนี่มีอย่างพ่องครับ
มีอ่อมเนื้อกับอ่อมหมูเจ้า
เอา
แกงอ่อมเนื้อ
เอาอ่อมเนื้อครับ อ่อมเนื้อ
ลาบควาย
ลาบควายครับผม อันนี้ผมมักเลยครับ ลาบควาย
สรุปแล้ว
เผ็ด เผ็ด ยำหอยนางรม
โอ้ อันนี้ลุงชัยเปิ้นมักเน้อ ยำหอยนางรมนี่นะครับ
สุดท้าย
สุดท้าย
ส้มตำ
เปาะ ตำส้มก่ะ บ้านเฮามันก็ต้องตำส้มก่ะ
เออ ก็เปิ้นเขียนส้มตำอะ
อ๋อ โอเค
เด็ก
อะไร สั่งครบแล้วเหรอ สั่งครบแล้วเหรอ
เอาครับ มีทั้งหมดกี่อย่างครับ ประมาณ โอ้ วิวดีขนาด หันแต่รถไฟเว้ย เอารถไฟวะ
โอ้ บ่าหน้า บ่าหน้า มาเดียว กี้มาเดียวสัก
เอาข้าวด้วยเนาะ
เออ
อะหยังครับ เอาข้าวนึ่ง เอามาเหียปันนะบ่ ง่าย
แม่น เอามาเถอะ
จริงแฮกเรียกคนดีจริงเด้อ
เอาตั้งแต่เปิ้นขายยาครับ เป๋นกล่องเนาะครับเนาะ ครับ เอามาเหีย
สามกล่อง
มากี่คนนะเจ้า
โอ้โห มาไวจริงๆ เลย ครับผม โอ้โห
อันนี้ยำ
นี่อย่างครับ ยำหอย โอเคครับผม โอ้ สีน่ากินขนาดเนอะบะ อ่านมาแหมแล้ว โอ้
อันนี้ผัดเผ็ดกบเจ้า ซี่โครง
ครับ ครับผม ออกมาอย่างไวเลย โอ้โห มาแล้ว โอ้โห ลาบมาแล้วบ่า ของมักบ่า มานี่ก็ได้ครับ เดี๋ยว ครับผม โอ้ อะหยังสั่งมาแล้วจะกิ๋นหมดก็บ่า
ครับ ไม่พูด
ขอคิงมาคนสั่ง
เออ
โอ้ โอ้โห แกงอ่อม มาอย่างเฮือนี่
ลำลำ
โอ้โห ครับผม ขอบคุณครับ มา ครับผม มา
มากิ๋นด้วยกั๋นไหมครับ
มาเลยครับ วันนี้มากิ๋นข้าวไก่นะครับ โอ้ นี่มากิ๋นตี้ละปูนนะครับ ร้านลาบฮิมรางนะครับ ตั้งอยู่ตี้พื้นที่ของจังหวัดลำพูนนะครับ ก่อนจะกิ๋น ต้องอู้คำขวัญของจังหวัดลำพูนก่อน ใผอู้ได้พ่อง ถ้าอู้บ่ได้บ่หื้อกิ๋นสักคนละ
คิงอู้ได้ คิงกิ๋นคนเดียวเด้อ ให้อู้ได้
มา มาครับ ลำนะครับ สุดยอด
มาครับ
นี่เลยตำส้ม อื้อหือ
นี่ต้องฮ้อง
ขอมาเหมาะสักกำเด้อนะครับ ขอกำ ขอกำ ขอกำเดียว ขอกำเดียวนะ
โอ้ โอ้ อันล้ำเหลือบ่ะ ของมันติดคอบ่ะ โคตร โคตร
เพราะมันกิ๋นนะ แล้วเฮาได้กิ๋นกับมันก่อนน่ะ
มันกิ๋นคนเดียวอะ อุ้ย สองกำหมดถ้วยละกัน ดู โอ่งก็โล่งควายนอนเบย หาว่าบ่ตันมันละ หาว่าบ่ตันมันแล้ว ดู ดูบ่แล บ่ลูก ต๋าย ต๋ายปะ
ลองใช้กิ๋นก่อ
กิ๋นคนเดียวละ
เริ่มตันให้กิ๋น
ฮะ
โอ้ หมดละ เหลือก็หลายถ้วย
สามกำอะ มันกิ๋นแล้วจ๋นหมด
มันไปตันให้ ก็ปีได้กิ๋นต๋ำส้มเลยกับปะ
ครับผม ผมสวัสดีครับ ไอ้ป๊อป
เอา สวัสดีครับผม
ครับผม
ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
โอ้ วันนี้มาไก๋หน่อย
โอ้
อยากกิ๋นลาบ
ครับผม ขอบคุณมากครับผม
เนี่ย ไอ้ชัยหวดคนเดียวหมดลึง
หมดแล้วครับ โอ้โห เป๋นเกียรติอย่างยิ่งครับวันนี้ <laughs> ตี้ว่าอ้ายเสมลุงชัยเขามาแอ่วหาเนาะ
ครับผม
เหลือก็หลายถ้วยบ่ะ
ว่า ร้านลาบฮิมราง
ครับผม
ครับผม อยากกิ๋นมาเมินละ
อ๋อ
ครับผม โอ้ ก็เลยตั้งใจ๋มากิ๋นนะครับ
ครับ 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 ขอบคุณมากครับผม
ร้านเปิดกี่โมงครับอ้าย
ผมเปิดตั้งแต่ 4 โมงเป็นต้นไปฮะ
4 โมงแลง
ครับผม 4 โมงเย็นเป็นต้นไปถึง เอาลูกค้าว่า
อ๋อ ดึกๆ ครับ เอาลูกค้าว่า ครับ เนาะ ครับผม ร้านก็จะเน้นอาหารประเภท
ประเภทไอ้ลาบ เป็นซ่า เป็นซอยจุ๊ มีทุกอย่างเหมือนกันฮะ
อ๋อ
ครับผม
ถ้าสมมุติว่าเฮาลุกตังสารภีมาเหรอ บอกแผนที่ได้เหรอ
เอาได้ครับ ได้ ลุกตังสารภีมาก็เลยตังไอ้สถานีรถไฟมาประมาณสักกิโลหนึ่งนะฮะ
สถานีรถไฟลำพูน
ครับผม ลำพูนฮะ
อ๋อ
แล้วก็ร้านของเฮาจะอยู่ด้านขวามือ ตรงข้ามกับร้านอาหารของไอ้สีทองครับผม
อ๋อ ครับผม
ครับผม
หมายความว่ามาหา เซาะหาง่ายเนาะ
ครับ ครับ ง่ายครับ
โอเค ง่าย หรือว่าปักหมุดมาก็ได้เนาะ
เอาได้ครับ ได้ครับ
ปักหมุดมาก็ได้
ครับผม มันอยู่ในเพจก็มีฮะ
อ๋อ อยู่ในเพจ
ครับ
อ๋อ เพจของลาบฮิมรางนะครับ ครับผม ถ้าอยากกิ๋นนะครับ อยากมาชิมนะครับ ก็ติดตามทางด้านของเพจเปิ้ลนะครับ ครับ ลาบฮิมรางนะครับ ครับผม โอเคครับผม เดี๋ยวขออนุญาตใส่แหมสักสองกำเนาะ
<laughs> ตามสบายเลยครับผม
ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ครับ ครับ ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณมากครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับผม
ครับผม
สองกำคือมันหมดถ้วยเลยนะ อุ้ย